สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนสบายดีกันไหม Hey guys, welcome to my channel. How are you doing? วันนี้เราก็จะมาเปิดกระเป๋า Lancôme กันนะ ว่าข้างในกระเป๋ามีอะไรมั่งเขาจัดเซตเป็นยังไงนะคะมีทั้งหมด 11 ตัวนะ Let's go open together Lancôme bag. กระเป๋ารูดง่ายง่ายนะคะ ดูลักษณะกระเป๋า กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะทุกคนกลับหัว upside down ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Be like this. ก็จะมีครีม ครีม อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบตัวครีมนะคะ ที่รองพื้นอันก่อนเลยนะคะเป็นตัวเซรั่มนะตัวเซรั่มนะคะ ตัวครีมครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโลชั่นนะคะ ชุบกับสำลีแล้วก็เช็ดนะ หลังจากที่เราตัวนี้จะเป็นตัว remove สำอางนะคะ remove เครื่องสำอางเนาะ เราก็จะเช็ดตัวนี้ก่อนนะคะ remove เครื่องสำอางเนาะ แล้วเราก็จะใช้โลชั่นนะคะ เช็ดสำลีแล้วก็เช็ดตามหน้าเรานะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวเซรั่มนะคะตัวนี้จะเป็นตัวครีม แล้วก็ลิปสติกนะคะ ลิปสติก อันนี้ตัวปัดขนตานะคะ ดัดขนปัดขนตา มาสคาร่านะ อันนี้เป็นตัวบันคิ้วนะคะ perfume น้ำหอม อันนี้ก็จะเป็นตัว eye นะคะ eye bun นะ ตัวเขาเรียกตัวอะไรนะ ที่อัดตานะคะ ครับ อายแชโดว์ไหมคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ Very beautiful. It's nice. กระจกก็ยังไม่ได้เอาออกนะคะ Sticker in the mirror. เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กล่องนะคะ อันนี้เป็นครีมนะ This cream. อันนี้ก็จะเป็นครีมเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราใส่เซรั่มนะคะ เราชอบเซรั่มมาก I like serum, serum butter. Oh, so hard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 . กล่องมันหนักนะคะ Heavy ปะนี่นะคะ มันเป็นเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ Open like this and then put the button on top. Serum. This for the remove makeup. This for the lotion. Put drop on the cotton and clean your face. Lotion after you remove your makeup. I like it. Lipstick. That's very nice color. It's my favorite color. I like it. ตา Wow. It's like this. Wow. จิ๋วแบบว่าหอมมากทุกคน You have to put on your back hand. Smell good. <laughs> Oh, smell very good. Is that all? Is that all?
This is my bags. Close that. Be like this. That's nice. See my lipstick. คือทุกคนเราอยากบอกว่าลิปสติกเขาดีมาก เขามีความแบบว่า อิ่มเอมอยู่ตลอดเวลา แล้วแบบว่า ไม่มีความแห้งนะ ถึงปากเราจะแห้ง ถึงริมฝีปากเราจะแตกนะคะ เขาเหมือนกับว่าเขาเข้าไปสมานให้กับริมฝีปากของเราเนี่ย อิ่มนะคะนะ เหมือนกับว่าชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา I really like lipstick นะ แล้วโลชั่นของเขานะคะ ครีมของเขานะคะ เราใช้เรามีความรู้สึกว่ามันฉ่ำอะอยู่ตลอดเวลา ลิปสติกก็ฉ่ำนะคะ ครีม โลชั่น เซรั่ม on my face is feeling like very cool natural ธรรมชาติมากทุกคนรู้สึกแบบว่า อยู่ในป่าธรรมชาติอะทุกคน ทุกคนเห็นน้ำตกไหม เข้าไปในอุทยานแห่งชาติแล้วเห็นน้ำตกไหมแบบไอใส่หน้าเราอะแบบนั้นเลยทุกคน <laughs> จริงนะ เราไม่ได้เวอร์นะ จริงๆ ทุกคน ก่อนที่เราจะใช้ครีมตัวใหม่นี้นะคะ เราต้องหยุดใช้ครีมตัวเก่า 1 สัปดาห์ 7 วันนะคะ เราค่อยใช้ครีมตัวใหม่ มันถึงจะเห็นผลซึมซับกับหน้าเรานะ ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ Guys, thank you for you guys supporting us. I hope you guys have a good day. ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ